วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง และตอนนี้ก็ถึงเวลานะคะ ที่เราศิลปินจะมาวัดลวดลายบนเวทีกันแล้วมีใครบ้างคะพี่บีม
โอ้โห ไฟ ไฟ ไฟ
พวกเขาศิลปินปุ๊บมันพุ่งเข้ามาเลยค่ะอลังการจริงๆ
วันนี้ ศิลปินโดดเด่นแน่นอนมาอย่างพลุแบบนี้นะฮะวันนี้ผมจัด AF มาให้คุณผู้ชมนะครับ
ดังแบบพลุแตกเลย
หนึ่งคนนะฮะกับน้องต้น AF ตอนนี้กำลังมาแรงมากนะฮะอีกหนึ่งศิลปินตัวแม่ของเรานะที่เรียกว่าโอ้โหร้องมายิ่งกว่ามารายแครีเมืองไทยนะฮะร้องเขาเรียกว่าไม่ได้มาจากปอดแหวนมาจากลำไส้
ค่ะ ลำไส้กระเพาะกว่าจะออกมาเป็นเสียงไพเราะไพเราะขนาดนี้
โอ้โห อลังการงานสร้างจากพัชชา AF ครับ
ชมกันเลยดีกว่าค่ะ
มีคำเป็นพันที่เก็บไว้ มีความในใจไว้เธอ เก็บมันมานานรอแค่เพียงวันเวลาวันที่เธอ จะรับรู้มัน ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อว่าเธอ และเธอเท่านั้นได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเธอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรโดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลาที่อยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆ ว่าฉันน่ะรักเธอ มาได้ ว่าฉันน่ะรักเธอ
ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหมครับ โอ้ยมากันเยอะมาก ต่อไปขอเชิญพบกับรุ่นพี่ของผมอีกคนนึงพี่พัชชาครับ